วันนี้นั่งคุยกับน้องซีภูวลินนักร้องสามารถเท่ที่สุดของเมืองไทย เป็นไงใช้ได้ไหมเป๊ะนะคะค่ะสโลแกนก็จริงๆนะเธอหล่อมากเลยเขามีการโหวตกันหรือมีการซาวเสียงกันเขาบอกว่าเธอเป็นนักร้องสามารถเท่ที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยนี่สาวหล่อสุดเท่ขวัญใจสาวๆนี่อันดับหนึ่งเห็นไหมโอ้โห
พอได้เลยครับ <laughs> เป๊ะครับผม หล่อนะครับหล่อ
เพิ่งปล่อยซิงเกิล เพลงแรกในชีวิตโอ้ก็ดังระเบิดระเบ้งกันไปเลยตายแล้วหล่อได้ขนาดนี้นี่ถ้าเธอใส่สูทผูกไทยนะโอ้ยคุณชายก็คุณชายเธอนะหน้าตาเธอหล่อมากเลยอะ
ขอบคุณครับ
ที่บ้านมีใครออกหน้าโทนนี้มาหรือมีเธอหล่อผิดอยู่คนเดียว
มีครับมีครับเป็นพี่คนโตแต่เป็นผู้หญิง จะหน้าเล็กๆแล้วก็จมูกโด่งๆ
ขอโทษนะคะทอมทั้งบ้านเลยเหรอคะ
<laughs> มันผู้หญิงครับ
อ๋อเขาเป็นผู้หญิงเหรออ๋อเดียนอ๋อตกใจนะคะนึกว่าเออเออหล่อเท่กันหมดทั้งบ้านเลยนะคะเออมีคนเดียว
ผู้หญิงทั้งบ้าน ครับผม ใช่ครับ
แสดงว่าพ่อกับแม่อยากมีลูกชายหรือเปล่า
สงสัยจะใช่ครับเป็นคนเล็กสุด
เหรอแต่รีบมาเกิดนิดนึงเลยคว้าผิดอันมาใช่ไหมเออไม่เป็นไรหรอกนะโอเคมีอะไรก็ใช้ได้ทั้งนั้นแหละใช่ไหมคะ
<laughs> ถูกครับ ถูกเขาให้สลับไงอาจารย์เขาให้สลับ
ออกไอ้สลับมองนะโอเคอย่าได้พูดเรื่องนี้นะคะน้องซีจะเก่งมากนะคะดูท่าทางจะเชี่ยวชาญกว่าเดียนเยอะเลยนะคะภูมิใจมากกับตำแหน่งสาวเท่อันดับหนึ่งของแผ่นดินไทย
ภูมิใจครับ
เหรอคะแต่เขาก็บอกว่ากับอีความหล่อของเธอมันมาพร้อมกับความเจ้าชู้ก็ล่อนเจ้าชู้มากเลยเหรอยะจริงหรือเปล่า
จริงครับผม
ได้ข่าวว่าเธอมีผู้หญิงให้แอมได้ทุกวันเลยเหรอ
ใช่ครับตอนวัยรุ่น
แล้วตอนช่วงนี้ก็ยังมีมา
<laughs> ช่วงช่วงช่วงนี้ลดลงครับ
เหรอเออมันมากขนาดไหนเล่าหน่อยสิฉันอยากรู้
ก็ จริงๆตอนวัยรุ่นสักประมาณสี่ห้าปีที่แล้วนะสิบสิบเจ็ดสิบแปดอย่างเงี้ยครับก็คือจะชอบไปเที่ยวแล้วก็จะได้ผู้หญิงกลับกลับไปบ้านทุกคืนได้
เออ ไม่แล้วเขารู้ไหมว่าเราเป็นทอม
รู้ครับจะมีมีเคสหนึ่งครับที่เขาเขามีแฟนอยู่แล้วเป็นผู้ชายเขาก็พาเราไปที่บ้านเขาเสร็จแล้วพอดีว่าแฟนเขานั่งดูบอลอยู่ข้างนอก เขาก็ลากเราผ่านแฟนเขาไปแล้วก็เข้าห้องแล้วก็ไป <laughs> อะไรอย่างนั้น
เดียนขอพักเบรกส่วนตัวขอหายใจได้ไหมคะ หนูหนูมีวีรกรรมเยี่ยงชายมากเลยนะคะนี่ถ้าเป็นผู้ชายที่เขานั่นเขายิงเธอทิ้งหรือเปล่าล่ะ
<laughs> สงสัยครับ
ไม่แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เป็นแบบไหนกันก็ถึงได้ลากเธอเข้าไปแสดงเขาได้สองแบบเหรอคะ
ใช่คงประมาณนั้นแหละครับ
ทำไมหนูไม่คิดว่ามันง่ายไปเหรอคะ
<laughs> ก็อาจจะเป็นช่วงวัยรุ่นด้วยแหละครับมันก็ง่าย
แล้วแต่ละคนที่ได้มาสวยหมดมา
ก็น่ารักครับ
ถึงต้องถามนิดนึงนะคะอดีตที่ผ่านมาก็ได้ข่าวว่าหนูก็ กุ๊กกิ๊กดุกดิก กับคนในวงการบันเทิงบ้างมีผู้หญิงที่ชื่อเออดิวมีไหมคะ
<laughs> ครับ
คนนั้นเออเพื่อนสนิทเหรอคะ
<laughs> เนี่ย ก็ เออ
เหรอคะ
<laughs> นั่นแหละครับ
โอ้ย
ก็เคยรู้จักกันมานานแล้วครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นเขาไปเยี่ยมตอนนั้นหนูอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมที่ถ่ายรูปเนี่ย
ใช่ครับใช่
อ๋อโอ้เขาสวยมากเลยนะแล้วตอนนี้ยังคบกันอยู่ไหม
ไม่ละครับ ไม่ค่อยใช่
ไม่แล้วเหรอและอีกคนหนึ่งล่ะคะที่ว่าหนูจะไปทำบุญวันเกิดแล้วก็รถชนหนูลอยไปหนูเมย์อ่ะ
พี่เมย์
อันนั้นนั้น
อันนั้นก็เป็นพี่ครับ
อุ้ยพี่อะไรกันถ่ายรูปหัวชนกันขนาดเนี้ย มันดูยัง
<laughs> เป็นพี่พี่น้องจริงๆครับ
เหรอ
ใช่ครับก็สนิทกันตอนนี้
เขาก็นับถือฉันเหมือนพี่แต่ไม่เห็นเขาถ่ายรูปกับฉันท่านี้บ้างเลยอ่ะทำไมเขาเลือกถ่ายกับเธอล่ะ
<laughs> ซีอาจจะเข้าไปเอง
อ๋อเหรออาจจะเข้าไปเอง
<laughs> เขาอาจจะไม่ได้เลือก <laughs> ใช่
เหรอคะทราบว่าความหล่อของหนูเป็นหล่อประเภทเลือกได้เลยแล้วเห็นว่ามีผู้หญิงเคยมาคลั่งรักขนาดจะฆ่ากันตายไปไหนก็พกมีด
ใช่ใช่
พูดง่ายๆแทบจะเอาสวิงครอบเธอแล้วก็ผูกไว้เลย เธอไม่กลัวเหรอ
ก็ตั้งแต่คราวนั้นก็กลัวมาก
เรื่องราวเป็นยังไงเล่าฉันฟังหน่อยสิรักแบบรุนแรงกับพวกทอมเนี่ย
<laughs> ก็ ใช่ จริงๆแล้วเหตุเกิดจากที่ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนของเพื่อนครับ แล้วพอดีซีไปประกวดอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว แล้วพอดีเขาก็มากับเพื่อนแล้วเขาแบบเพื่อนก็กลับก่อน อันนี้เราสั้นๆนะครับ แล้วเขาก็เลยบอกว่าเออเขาไม่อยากกลับเขาอยากอยู่กับซีก่อนอ่ะซีก็โอเคโอเคโอเคเขาก็อยู่จนแบบ เหมือนไอ้นั้นก่อนวันก่อนเกิดเหตุนะครับ ก็อยู่จนแบบไม่อยากกลับบอกให้ซีไปส่งที่บ้านหน่อย เราเป็นผู้หญิงอ่ะ
อยู่ยังไงอยู่ยังไงอยู่แบบต้องมีอะไรด้วยใช่ไหม
ไม่ ทำไมไม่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 ใช่เขาเหมือนมารอเราอะครับ รอเราแล้วแบบ บอกให้เราไปส่งที่บ้าน ใช่มันไปส่งที่บ้านหน่อยไปส่งที่บ้านหน่อยเป็นผู้หญิง
ทำไมเขาเว้าวอนขนาดนั้นก็แสดงว่าเขาต้องเธอต้องได้เขาไปเรียบร้อยแล้วล่ะสิ
ยังครับ ยังจริงๆ
แล้วทำไมเธอไม่ให้เขาไปสักทีหนึ่งมันจะได้หมดเรื่องแล้วก็กลับไปเลย
<laughs> ยัง <laughs> โอ้ยถ้าให้ซีว่าซีคงโดนยิงตายเลยแหละ ขนาดไม่ให้นะครับเขายังมาแทงซีเลย
อุ้ย
<laughs> เขาเขามาแทงว่า เพราะเขาเป็นคนที่ เขาชอบใคร ใคร ๆก็ต้องให้เขา เหมือนก็ต้องยอมเขา แต่ซีไม่ยอมเขาเพราะซีมีแฟนอยู่แล้ว ใช่เขาก็เลยโมโหแล้วก็มาแทง
อุ้ยทำไมความรักของคนในกลุ่มนี้มันรุนแรงอย่างเงี้ยแล้วซีเป็นคนรุนแรงแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
มาก น่ากลัวมาก ไม่เลยครับ
เนี่ยมีคนเขากลัวกันนะเขาบอกความรักของกะเทยพวกผู้ชายเนี่ยยังไม่รุนแรงเท่าทอมกับดี้เขาบอกพวกทอมแรงกว่าเยอะเลย
จริงๆซีมีแต่เจอโดนทำแรงๆครับ แต่ไม่ทำเขา
เหรอคะ
ใช่ครับ
คิดไหมว่าหน้าตามันดีเกินไปหรือเปล่าหล่อไปหรือเปล่าเราก็เลยมีปัญหาชีวิต
ไม่ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ
ไม่น่าจะเกี่ยวหรอคะ
ใช่ไม่น่าจะเกี่ยวกับตัวเราแต่ซีก็ happy แล้ว
แล้วมีพวกผู้ชายที่เขาก็แบบเก้งกวางอย่างเงี้ยมาเห็นเธอแล้วก็อยากได้เพราะคิดว่าเธอเป็นผู้ชายมีไหม
มีมี มีครับเด็ดๆในกรุงเทพเลยหล่อมากด้วย
เนาะ
เป็นไงหล่อมาก
วันหลังไปด้วยกันแล้วเธอไม่เอาเธอก็บอกด้วยมาทางฉันสิเออ
โอเคโอเค
เล่าหน่อยสิมันเป็นยังไง
ก็จริงๆวันนั้นไปเที่ยวนั่งเล่นครับ แล้วเขาแบบเหมือนเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก
นั่งเล่นโอ้ฉันก็ไปบ่อยนะเอออ่ะแล้วไงอีก
ใช่เขาเขากลับมาจากเมืองนอกแล้วเขาแบบเหมือนมาชอบเรา แล้วคือพยายามขอเบอร์ซีแล้วบังเอิญวันนั้นมือถือซีหาย ก็เลยขอเบอร์พี่สาวซีไปแล้วคือโทรจีบซีอาทิตย์หนึ่งอะซีแบบแม่งทำไงดีวะ
มาแล้วเขารู้ไหม
ไม่รู้ครับซีก็แบบ
เขาคิดว่าผู้ชาย
ใช่ทำไงดีทำไงดีจะมาหาที่บ้านว่าทำไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เลยไปบอกเขาเขาก็ช็อกเขาแบบ ไม่จริงมั้ง ซีก็แบบจริงๆจะมาจับเลยก็ได้นะ <laughs> จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
มาจับเลยก็ได้นะ
<laughs> เขาไม่เชื่อไง
เหรอแล้วเธอเสียดายมะ
เสียดายครับถ้าเป็นเกย์นี่เสร็จสิเป็นตั้งแต่คืนนั้นแล้วล่ะ
ความคิดความอ่านของเด็กมันช่างแรงมันติดจรวดจริงๆนะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเอาเป็นว่าหนูผู้หญิงก็หลงรักหนูผู้ชายที่เขาคิดว่าหนูเป็นผู้ชายด้วยกันที่เขาเป็นเก้งกวางเขาเห็นหนูเขาก็แทบจะทนไม่ได้อาจารย์ว่าหนูเป็นคนมีความหล่อที่บางทีดูแล้วสองด้านหนึ่งมีเสน่ห์มากใครเห็นใครก็หลงไหลกับสองมีภัยอันตรายจะมาถึงตัว
โอเคใช่
ถ้าหนูไม่สนองความต้องการของเขาทีนี้หนูมีวิธีการจะดูแลตัวเองยังไงล่ะลูกตอนนี้เรียกว่าออกไปนั่งเล่นแบบชิลๆไม่ได้แล้ว
<laughs> ก็จริงๆก็เปลี่ยนเปลี่ยนวิถีชีวิตครับก็เริ่มจะไม่ออกไปข้างนอกใช่อยู่บ้าน
อืม แล้วก็คบเป็นคนๆไปอ๋อเหรอคะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม
<laughs> ใช่
subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด